สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่วันนี้น้องโชอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ วัดพระยาสุเรนทร์
วัดพระยาสุเรนทร์นะครับผมวันนี้มาทำอะไร
วันเกิดมาทำบุญ
วันนี้วันเกิดนะครับ ทุกคนวันนี้วันเกิดน้องโชกุนนะครับผมกี่ขวบครับ
9 ขวบ
9 ขวบนะครับผมวันนี้ก็เลยมาทำบุญใช่ไหมเมื่อเช้าทำอะไรไปบ้าง
ใช่ เมื่อเช้าใส่บาตรตอน6 โมง
อ๋อตอนเช้าน้องโชกุนใส่บาตร
ตื่ นตี 5
ตื่นตี 5โอ้โหมาทำกับข้าวใส่บาตรเหรอครับ <laughs> แล้วก็เมื่อกี้น้องโชกุนก็ไปถวายสังฆทานมาแล้วใช่ไหมครับผมนี่อันนี้ก็คือวัดพระยาสุเรนทร์นะครับผมวัดใกล้บ้านที่น้องโชกุนมาบ่อยที่สุดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตอนนี้น้องโชกุนจะทำอะไร
ปล่อยปลากับให้อาหารปลา
น้องโชกุนนะครับผมวันนี้ก็มีโอกาสได้มาปล่อยปลานะครับ ทุกคนปล่อยปลาไหลนะครับผมอันนี้ของน้องโชนะครับทุกคนกี่ตัวครับ
อุ้ย 10 ตัว
10ตัวนะครับผมน้องโชกุน9ขวบนะครับก็ปล่อย 10ตัว
ของปลาเปา 5ของปลาเปา50
นี่ทุกคนดูอันนี้ของพ่อเปา
40 50 เฮ้ยเจอปลาดุกปลาดุก
<laughs> อันนี้ของพ่อเปานะครับทุกคน นี่ของพ่อเปานะครับ40ตัวนะครับ40 ตัวพ่อเปาสะ
เจอปลาดุกด้วย
เนี่ยก็จะปล่อยเหมือนกันก็จะมีอาหารด้วยนะครับผมอ่ะพร้อมยัง
ทำแล้วครับ
นะครับวันนี้ที่นี่ก็คือ
วัด
โอ้น้ำเยอะนะครับน้องโช
สุเรน
น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะมาก
โอ้โหตอนนี้น้ำเยอะมากอุ้ยน้ำขึ้นมา
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ถึงตรงนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยปลาไหลปลาไหลเผือกปะ
ไหนอ่ะ โอ้ปลาไหลไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ปลาไหลเผือกไหมอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวน้องโชจะไปปล่อยอันนี้ของน้องโชครับ ถือเลย นี่นะครับค่อยๆลงนะค่อยๆลงนะ ระวังนะครับ ระวัง
น้องโชกุนกลัวปลาช็อกเกอร์
<laughs> ปีที่แล้วน้องโชกุนไม่กล้าปล่อยนะครับปลาไหลแต่ว่าปีนี้กล้าใช่ไหม
ตกปลาเป็นก็กล้า
อ๋อตกปลาเป็นก็กล้าใช่ไหมกล้าจับไหมปลาไหล
ไม่กล้าจับ
ไม่กล้าจับใช่ไหม
กล้าปล่อย
แต่กล้าปล่อยใช่ไหม
จับ
อ่ะเดี๋ยวนั่งลงนั่งลงครับผมอธิษฐานด้วยนะครับวันนี้น้องโชกุนก็มาทำบุญวันเกิดนะครับทุกคน
นั่ง
นี่อย่าลืมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องโชกุนด้วยนะครับทุกคน ปล่อยปลาไหลนะครับอ่ะ
แล้วโชกุนเกิดวันที่20
ใช่อันนี้น้องโชกุนก็จะกำลังจะปล่อยปลาไหลนะครับ ทุกคนตัวนี้
อธิษฐานก่อน
นี่เราก็จะมีตัวนี้นะครับสำหรับคำอธิษฐานนะครับ ผมปล่อยปลาน้องโชกุนอธิษฐาน แล้วก็อ่านตามนี้เลย
อุ้ย วันพุธกลางวัน
น้องโชกุนเกิด
ข้าพเจ้า
คำอธิษฐานนะครับ ผมตั้งใจนะครับ ผมตั้งใจพนมมือด้วย
พูดข้าพเจ้าแล้วก็บอกชื่อวันเกิดตัวเอง
ข้าพเจ้าชื่อเด็กชายสิริวิทย์บุญสิรินามสกุลบุญสิริ เกิดวันที่ 21 เดือนกันยาพ.ศ. 2559 อายุ 9 ปี ขอทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ปล่อยเพื่อ เป็นที่พึ่งแก่ตัวเองเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร ตัวที่เป็นที่พึ่ง ขอให้นำความสุขและนำโชคลาภมาให้ข้าพเจ้าตัว ที่ ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำ เอา สัพพะ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร อะไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ ออกไปจากตัวข้าพเจ้าตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไป ให้แม่ธรณี พระแม่คง
ธรณีพระแม่คงคา
เท
เทพเทวดา
เทวดา
เจ้าที่เจ้าทาง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเป็นทุกขีจงเป็นสักขีพยาน รับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตให้ปลอดภัย จนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจและบารมี ขอกุศลผลบุญครั้งนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า ให้ ดีมีความสุข เป็นสุข ประสบความสำเร็จและสมหวัง
ให้สิ่ง
ที่พึงปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตสดชื่น สดใส ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดนะสาธุน้องโชก็จะปล่อยนะครับทุกคน
ปลาไหลมันลอยแล้วอ่ะ
ปลาไหล ปลาไหลจำนวน 10 ตัวนั่งดีๆครับ นั่งลงดีๆระวังหัวทิ่ม1 2 3ไป แล้วทุกคนก็ปล่อยปลาไหลนี่จำนวน 10 ตัวไปไหม ไปไหม
หมดแล้ว
หมดยัง
หมดแล้ว
ไปแล้วนะครับทุกคนโอ้โหตอนนี้น้ำขึ้นเยอะมาก นะครับนู่
แล้วก็เหลือของพ่อเปา
น แล้วต่อไปก็จะเป็นของพ่อเปานะครับ ผมพ่อเปาก็จะปล่อยเป็นจำนวน
40
40 ตัว เย้นะครับผม
ก็เหนื่อยแล้ว
แค่10 ตัวก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมปล่อยเสร็จเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันนะครับ ผมจะมีปลาเยอะหรือเปล่า
น้องโชกุนเห็นปลาสวาย
น้องโชกุนเห็นปลาสวายด้วยนะครับผม ที่เขตอภัยทานนะครับน้องโชห้ามอะไรนะ
ห้ามตกปลา
ห้ามตกปลานะครับ ผมเขตอภัยทาน
ที่สกขึ้น
น้องโชจะอดใจไหวหรือเปล่านะครับ ผมนักตกปลานะครับ ผมมาเจอปลาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดู นี่โยนไปจะมีปลาหรือเปล่าโอ้โหน้ำเยอะมากน้ำเยอะมากนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวรอดู
โยนไปครับ ปึ๊กอ้าวมาแล้วมาไหมเขาจะมากินอาหารน้องโชหรือเปล่า พ่อเปาว่าอิ่มหรือเปล่า <laughs> โยนลงไปอีกครับเดี๋ยวเขามาใช่น้ำมันไหลไงครับตอนนี้ ดูอาหารเยอะ ช่วง นู่นมาแล้วน้องโชโยนไปฝั่งนู้นโยนไปฝั่งนู้น นู่นอยู่ฝั่งนู้นเยอะเลยครับทุกคน อยู่ฝั่งนู้นน้องโชโยนไปตรงนี้เลยเดี๋ยวเขาก็เข้ามาตอนนี้รอให้เขารู้นะครับรอให้เขาได้กลิ่นแล้วเขาก็จะค่อยๆเข้ามา
หอม
โยนชิ้นใหญ่ไปเลยครับโยนชิ้นใหญ่ไปเลย มาไหมนี่ตรงนี้ครับ เนี่ยหนูต้องโยนให้เป็นจุดเอาชิ้นใหญ่กว่านั้นชิ้นใหญ่กว่านั้น โอ้โหอ๋อเปิดน้ำ นี่อันนี้บำบัดน้ำด้วยนะครับทุกคนมีกังหันด้วย มาไหม
มันมาจริง
นี่ เข้ามาใกล้ๆ
อันนี้มันเป็นปลา
เอาลองก้อนใหญ่ลองก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ไปแล้วมาไหมมาไหม จะมาไหมครับ
มันไหลตามน้ำ
ไหลตามน้ำเลยเหรอ มาไหม นู่นจะเขาไหลไปนู่นเดี๋ยวก็มีปลาขึ้นมากินครับ หรือว่าเขาจะอิ่มกันหมดแล้วเหรอไปอีกนู่น นู่นน้องโชเขาไม่กล้าเข้ามา นู่นเขาอยู่นู่น <laughs> ช่วงนี้หน้าฝนน้ำเยอะใช่ไหมครับ น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมตอนนี้ นี่ปกติถ้าน้องโชมาก็จะลงไปให้ตรงนู้นเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะครับน้ำก็จะขึ้นมาเยอะแบบนี้เลย ได้ไหม
มันโยนใกล้เกินอ่ะ
โยนใกล้เกินเหรอมาเดี๋ยวพ่อเปาลองโยนให้ นี่นะครับทุกคน
มันอยู่ตรง
นี่ขนม มายังมายัง
กินแล้วกินแล้ว
นี่ไง
มันกินอยู่
นู่น น้ำมันไหลน้ำมันไหลแต่เขาอุ้ยน้องโชนู่นนู่นของพ่อเปามาแล้วนู่นนู่นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ของน้องโชกุนก็กินอยู่
นี่นี่นี่ฝั่งนี้น้องโชเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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  มาแล้วนู่นหนูต้องโยนไปเอ้าขาดครึ่งแล้วเมื่อกี้ขาดครึ่งแล้ว ตรงนี้ครับตรงนี้ อ้าวตรงนี้ได้ไหม
เดี๋ยวมันก็ไหลไปตอนกับลูกเอง
<laughs> เดี๋ยวเขาก็จะไหลมา
ไอ้วาย
ไหนสวายใช่ไหม
นั่นน่ะ
นั่น
กินแล้วเอาหายไปแล้วหายไปแล้วทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเขาได้กินเดี๋ยวเขารู้ว่ามีคนให้อาหารเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
พวกแมลง
ไปแล้วนู่น นี่หนูต้องโยนไปฝั่งนี้ครับ นี่มา
มันกินอยู่มันกินอยู่
กินไหม กินไหมหอมไหม หอมใช่ไหม
กินได้ไหมอ่ะ
นี่ นี่ตรงนี้มาแน่น้องโชว์เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สงสัยมันเริ่มได้กินแล้ว
ตรงไหนเริ่มได้กินแล้วใช่ไหมหมดยัง หอมไหม
มี3ชิ้น
ขนาดคนยังอดใจไม่ได้เลย
กินได้ไหมอ่ะ
<laughs> เอาไป โอ้โห ปลาเยอะมากนู่น
นึกว่าบึงมารวย
นึกว่าบึงมารวยเหรอเยอะอะครับ
เยอะมันเยอะ
อันนี้เป็นธรรมชาติเลยนะน้องโชว์นู่นเขาก็จะว่ายไปเรื่อยๆตามคลองนะครับ คลองพญาสุเรนหรือเปล่า หายหมดแล้วหายไหม ไปฝั่งนี้ครับไปฝั่งนี้ครับ ว้าบ เรียบร้อยเรียบร้อยหายหายวับไปกับตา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  เอาเล็งดีๆ เรียบร้อยเรียบร้อยปลาสวาย ชิ้นสุดท้ายไปฝั่งนี้ไปฝั่งนี้ให้ได้ไปฝั่งนี้ให้ได้ 1 2 3 โอเคเอาไปทิ้งขยะครับ
ไป
นี่ทิ้งขยะตรงนี้ ทิ้งขยะ นี่
ขอบคุณมาก โอ้ เราจริงๆนะครับเราเล่นอะไรนะเราไม่แต่แถวนะ เรานี่จะพัฒนา
ยังไง มาโชว์ให้พี่ไปกี่บาทครับ
20 บาท
20 บาทนักร้องนะครับผมโอ้ยมีอันนี้ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะมีไถ่ชีวิต เฮ้ยน้องโชว์อันนี้เขาเรียกควายเผือกนะครับผม หายากนะ เนี่ยจุดนี้ก็จะมี ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยนะครับก่อนกลับนะครับทุกคนนี่ มีเจ้าวัวด้วย หยอดตู้ตรงนี้ครับ ตัวนี้ควายเผือกเลยน้องโชว์เนี่ยเห็นไหม ตู้ไหนก็ได้ครับ หยอดด้านบนเลย แล้วก็เอายาไปให้เขาด้วย1 กรัมครับเนี่ยเอากรัมหนึ่งครับ นี่ <laughs> เอาให้ตัวไหนดีให้ตัวไหนดี ให้ตัวไหนดีครับ
ให้ ตัวไหนก่อน
โอ้โหเขากินกล้วยด้วยวางเลยหมดกำเลยครับ เอาให้เขาหมดกำเลย
ให้ตัวนี้ดีกว่า
ได้ครับ
วางแล้ว
นี่เหรอวางแบบนี้เลยเหรอ
วางแบบนี้
โอ้โห
ตัวนี้
โอ้โหตัวนี้ ตัวเด็กตัวนี้ตัวเด็กตัวนี้ตัวเด็ก
ตัวนี้
ไปโอเคเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะครับผมคลิปนี้ก็
ไปซื้อเค้กต่อที่เด็ก
เดี๋ยวจะไปซื้อเค้กต่อนะครับผม คลิปนี้น้องโชกุนก็มาทำบุญนะครับทุกคนมาถวายสังฆทานแล้วก็ปล่อยปลาไหลที่
ปล่อยปลาไหลที่วัดพระยาสุ
ปล่อยปลาไหลนะครับผมแล้วก็ได้ขนมติดไม้ติดมือกลับบ้านนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวน้องโชกุนจะเดินทางกลับแล้ว นะครับผมยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้น้องโชกุนด้วยนะครับผมครบ9 ขวบแล้วใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคคลิปนี้น้องโชกุนก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอยู่ที่วัดพระยาสุเรนทร์นะครับใกล้บ้านที่สุดแล้วใช่ไหม
ใช่
มาทำบุญวันเกิดนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่ไหนดีนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆ
กดติดตามช่องน้องโชกุนและพ่อเปาด้วยนะครับทุกคน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องโชกุนกับพ่อเปาด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ